สวัสดีค่ะป๊าป๊า
ฮัลโหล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 
ป๊า ตอนนี้นะคะเราอยู่บนจริงๆเรียกว่ายอดเขาเลยเนาะเรานั่งกอนโดล่าหรือที่เรียกว่ากระเช้าขึ้นมา
ตรงนี้เราเป็นภูเขาโทมามุ Mountain
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะมีระเบียงที่เรียกว่า Terrace of Frost Tree กับ
กับ
Cloud Walk
ใช่
ซึ่งเมื่อกี้เราไปเดินมาแล้ว สวยงามมาก
คาวอล์กเดี๋ยวเอารูปหัวป๊าบางส่วนมาให้ชมนะเดี๋ยวตัดเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ ทีนี้ นี่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปส่งป๊าป๊า กาย กายหมดแรงหมดสติไปแล้ว กายมา ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็ว เร็วไปแล้วไปต่อแล้วครับ ไหวไหม ไหวไหมครับ ไหวปะ ปะไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องเดินไม่เดินก็ทิ้งอยู่บนเขานี่แหละ เดี๋ยวเราจะเดินไปส่งป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊ากับเกสจะนั่งรถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอิน อะไรนะ เล่น snow cart ลงไปค่ะระยะทาง 4,200 เมตรหรือ 4 กิโล 4.2 กิโลนั่นแหละ นะคะตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วเรากำลังเดินกลับไปเดี๋ยวมาม้ากับน้องกายจะไปส่งป๊าเพราะเขาจำกัดความสูงของเด็กมีแค่น้องเกดที่เล่นได้คนเดียวมาม้าก็เลยอาสาทำหน้าที่ดูแลน้องกายค่ะโอเคไหมคะน้องกาย เดี๋ยวเรา ค่อยๆเดินไปส่งป๊านะคะ ดูซิว่า
เล่นจีดอนเล่นด้วย
4 กิโล 4.2 กิโลเนี่ยน้องเกดจะพิชิตได้หรือเปล่าเพราะมันง่ายกว่าสกีค่ะ ตอนนี้นะคะ ป๊าป๊ากับเกดก็กำลังเตรียมตัวแล้วนี่เขามีคนมาสอน training เรียบร้อยนะคะ รถอันนี้ไม่ยากขับง่ายๆแต่ว่าถ้าเจอทางชันเราก็จะเหยียบเบรกเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้
โอเคป๊าป๊าจะไปก่อนนะคะเกสป๊าป๊าจะไปก่อนหนูตามป๊าป๊ามานะ
พร้อมยังคะ
Yes yes
โอเค
เดี๋ยวกล้องนี้จะตามไปด้วยนะ เหยียบเบรกเหยียบเบรก
กายลุกขึ้นกายลุกขึ้น
ค่อยๆ
เกตกายป๊าป๊าบ๊ายบายป๊าป๊าบ๊ายบาย
เกสค่อยๆสไลด์นี่นี่นี่ นี่เอาขาขวา ขาขวา แล้วเบรกค่อยๆเบรก
เกตใช้ข้างเดียว บ๊ายบายเกตระวังนะคะบังคับทิศทางดีๆ เหยียบเบรกตลอดเวลาจะได้ช้าๆหน่อยเก่งมาก
ดีงามค่ะ วิวสวยมากจากตรงนี้เห็นไหม เล่นไอซ์เล่นรถนะ ค่อยๆค่ะ เลี้ยวขวาด้วยมองทางครับ เกตได้แล้วตอนนี้เกตเล่นเก่งแล้ว <laughs> ดูเก่งอยู่เหรอ สกีง่ายกว่าเหรอคะ เกตบอกว่าสกีง่ายกว่าขับรถแบบนี้ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกลูก ทำไมต้องกระดกกระดกด้วยคะ เบรกไม่อยู่เหรอ ปล่อยเบรกเลยจะได้ไปต่อค่ะ ถ้าเหยียบคือหยุดค่ะ วิวสวยมากดูวิว จริงๆขับรถแบบนี้มันก็เพลินดีเหมือนกันนะชมวิวไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะ ชมวิวไปเรื่อย ไปสบาย ค่อยไป ไปคะ พอถึงตรงนี้นะจะเป็นจุดถ่ายรูป ป๊าป๊าถุงมือหายป๊าเดี๋ยวป้าเดินไปหา ตรงนี้นะคะเป็น จุดที่ การเกสมาจูงมือป๊าป๊าค่ะ เกสจูงมือป๊าป๊าก่อน เดี๋ยวไปถ่ายรูปวิวสวยๆตรงนั้นกันนะคะ มา <laughs> เย็นมือเย็นนะคะ อะไรเย็น <laughs> อ่ะ มาถ่ายรูปกันดีกว่า นี่ให้ดูกันอ่ะนี่เกสโบกมือหน่อยลูกโอ้ยยังไงวิวสวยจังเลยอ่ะวิวมากสวยมากเลย ตอนนี้ก็สวยแล้วแต่ที่ว่าป๊าป๊าจะต้องเดิน ขึ้นไปหาถุงมือป๊าป๊าเองซึ่ง ของพ่ออินเนี่ย เมื่อกี้ตอนที่สลับกล้องไปสลับกล้องมาเนี่ยมันหล่นลงไปเพราะฉะนั้นน่ะ ไม่รู้เลยว่า มันอยู่ตรงไหนต้องเดินขึ้นเขาไปคนเดียวก็ตอนนี้ให้เกสรอกับจียอนอยู่ที่จุดถ่ายรูปตรงนั้นแหละเดี๋ยว เราค่อยนี่นะครับ แต่แล้วก็เจอแล้วถุงมือที่ตกไป เหนื่อย เหนื่อยมาก หลังจากเดินขึ้นเขามาตั้งนานเจอแล้วถุงมือ เหนื่อยมากเลยไม่น่าทำตกเลย ตกทีเหนื่อยเลย เกสเป็นไงเป็นโอ๊ย โอเคโอเคอ่ะ Ready go วิวสวยมากๆเลยวิวสวยมากๆเลย ไปตอนนี้เกสนำหน้าไปแล้วค่ะ ไป เราก็ค่อยๆตามเกตไป เกตบอกว่าสกีง่ายกว่า แต่จริงๆแล้วสกีมันยากกว่านะแต่เกตเขาถนัดมากกว่า ว่าส่วนพ่ออินว่า สกีอ่ะ พ่ออินไม่เก่งไงสู้เกตไม่ได้ไอ้นี่มันง่ายกว่า เนี่ยนี่ก็ขับง่ายๆเนี่ยก็ขับแฮนด์ไปเรื่อยๆง่ายๆ สนุกไหมคะเกต <laughs> เริ่มเล่นเป็นละ เกตเริ่มเล่นเก่งแล้วเนี่ย เกตขับเร็วมากเลยตอนนี้ อย่าเร็วเกินไปนะคะเดี๋ยวตกเขาค่ะ นี่ตรงนี้ทางก็ ค่อนข้างกว้างจริงแล้วไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่อ่ะ ถ้าไม่เร็วเกินไป อย่าช้าเกินนะตรงนี้เดี๋ยวต้องมานัดไถนะ <laughs> รออ่ะ ไปเลย โอเคที่เล่นเก่งมาก จะถึงคาเฟ่แล้วตรงนี้มีคาเฟ่อันหนึ่งเดี๋ยวเราแวะกินอะไรอุ่นๆนิดนึงตรงนี้ เกตนำหน้าไปแล้วเกตไปจอดตรงจียอนลูก เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อยไปจอดจียอนลูกอ่ะ สนุกไหม สรุปสนุกเหรอ <laughs> เอาอีกรอบเหรอ มองกล้องก่อนเอาอีกรอบด้วยเหรอเอาเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่สนุกอยู่เลยอ่ะ กับสกีอันไหนดีกว่า
สกี
สกียังสนุกกว่าอยู่ดีเหรอ ตอนนี้เรา มาอยู่กันในคาเฟ่แล้ว นี่คาเฟ่สวยมากเลยให้ดูโอ้คาเฟ่สวย สวยมากเลย เดี๋ยวไป ข้างหน้ากันว่ามีอะไรกินบ้าง
ปลาตาม่วงไหม
ตาม่วงฟ้าก็เป็นเนาะ ถ้าอยู่ในหิมะนานๆจะเป็นอย่างนี้เหรอเนาะเดี๋ยวกินอะไรก่อนนะ ด้วยมีคิสรูมด้วยค่ะ นี่มีอะไรบ้างอ่ะ
ใส่รองเท้าเข้ามาเลย
ได้ไม่เขาไม่ได้ว่าอะไรอ๋อก็เป็นห้องอ่านหนังสือมากกว่า กับของเล่นไม้เหรอ
ใช่ หนูเอาคนมาเล่น
คนมาเล่นนะมีอะไรเล่นบ้างคะอุ้ยมีบ้านไม้เปล่าเกสดูสินี่ไงข้างๆหนูอ่ะ
ใช่ไงหนูกำลังจะเล่นอันนี้
อ๋ อ ดีจังเลย
แม่กับพ่อ
แม่กับพ่อมีน้องเกสน้องกายไหมคะ
มีหนูจะเป็นคนนี้
อันไหนอ่ะ คนนี้เหรอ
คนนี้ไม่สวยอ่ะ
ไม่สวย <laughs> มีคนเยอะเหรอ ฮะอันนี้มีบ้านค่ะอันไหนนะมาเดินที่บ้านได้ไหมคะประตูเปิดได้เปล่าลูก ไหนประตูเปิดได้เปล่าลองเปิดดูสิอ๋อเปิดได้ด้วยค่ะ
เปิดได้ เดี๋ยวหนูเลือกคน้ก่อนนะ
โอ ดีมากเลย นี่ประตูแต่ละอันนะเปิดเข้าไปดูได้ด้วยโอ้มีบ้านจริงๆนะเข้าไปได้
ป๊าป๊าเป็นคนนี้ป๊าป๊าเป็นคนนี้
มันมีหน้าต่างด้วยนี่ไงอุ้ยขึ้นฝ้าหมดเลยเดี๋ยวนะ
ป๊าป๊าเป็นคนนี้
โทรศัพท์อ่ะมันไปอยู่ในที่หนาวมา <laughs> แล้วพอมันเข้ามาอุ่นๆมันเป็นฝ้าเลยค่ะนี่บ้านโอ้มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดู โอ้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์อาเกตพาคนเข้ามาเดินในบ้านหน่อย เข้าได้ไหมหัวชนไหม
ไม่เชิญ
เข้าไปเลยเข้าไปลึกๆหน่อยอ๋อ หกล้มแล้ว
เดี๋ยวจัดบ้านก่อน
จัดบ้านก่อน โอ้บ้านหนูใหญ่ขึ้นเลยเหรอคะ มันเปิดออกมาได้เหรอฮะอ๋ออย่างนี้เหรอคะโอ
แล้วตรง้นี้มันไว้ทำอะไรอ๋อ
เป็นระเบียงป่ะคะ
เป็น
ใช่ป่ะ
หลังคา
สนุกจังเลย ไปกิน hot chocolate กันก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวไปเล่นสกีกันต่อค่ะ โอ้อะไรคะเนี่ยเกสฮะ
โอ้ฮอต
hot chocolate มีมัสเมลโล่ด้วยค่ะ โอ้โหร้อนไหม ร้อนไหมโอ้ร้อนไหมคะ อ๋อร้อนเหรอ <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมโอเค
มีครีมไหม
มีครีมไหม <laughs> bye bye ดีกว่า bye bye จริงๆละ
บ๊าย บาย
bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย